เอาเป็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็น partner ร่วมทุน หรือว่ามาขับไรเดอร์กับที่นี่ แต่คุณเป็นลูกค้าที่น่ารักของเขาก็พอนะ เรามาดูกันต่อว่าอายุของคุณเนี่ยมันถึงไหม คุณเองมีมือถือสมาร์ทโฟนที่อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือไม่ วงเงินที่คุณจะได้เนี่ย คุณเอาไปใช้ก่อนได้เลย แบบว่าคุณใช้จ่ายเท่าไหร่ตามใจได้เลย เขาไม่คิดดอก ไม่คิดค่าธรรมเนียมใด ๆ ด้วย ที่นี่เขาจะมีบริการวงเงินให้กับทุกคนนะ โดยวงเงินเนี่ยจะมากหรือว่าจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองล้วนๆ เขาจะพิจารณาจากความบ่อยความถี่ความมากความน้อยในการที่คุณมีส่วนร่วมกับ Grab นั่นเอง และ Grab เนี่ยเขาก็เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือที่มีบริการด้านอำนวยความสะดวก ให้ทั้งคนกรุงเทพแล้วก็คนต่างจังหวัดของประเทศไทย เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปเข้ามานะทั้งระบบ Android และ iOS เนี่ย คุณจะได้ใช้บริการปัจจุบันก็มีอยู่ 9 บริการหลักๆ ก็จะได้แก่ Grab Car Grab Bike Win Just Grab Grab Taxi Grab ต่างจังหวัด Grab Food Grab Go X Grab Network แล้วก็ Grab Express แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยก็ใช้บริการอยู่แค่ Grab Food แล้วก็ Grab Bike Win เท่านั้น ใช้บริการเฉพาะใกล้ๆสิ้นเดือนนั่นแหละ เพราะว่างบก็เริ่มที่จะหมดแล้วด้วย ส่วนใครที่ใช้งาน Grab อยู่แล้วเนี่ยคุณรู้ไหมว่า เพียงคุณอายุ 20 ถึง 65 ปี คุณสามารถสมัคร Grab Pay Later ได้แล้วนะ แต่คุณก็ต้องใช้บริการ Grab มาแล้วเนี่ยอย่างน้อย 6 เดือน แล้วก็ไปยืนยันบัญชีของคุณให้เรียบร้อยซะก่อน จากนั้นเนี่ยคุณก็ใช้งาน Grab ไปสักพักหนึ่งนะ จนเข้าสู่ระดับ Silver ระดับ Gold แล้วก็ Platinum เนี่ยเป็นของ Grab Reward นะ แค่นั้นเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์เต็มๆเลยที่จะได้ Pay Later ไปใช้ และส่วนตัวเราเนี่ยก็เพิ่งสมัคร Grab Pay Later ได้ไม่นานนะ ก็จะได้วงเงินมาไม่มากเท่าไหร่ โดยวงเงินนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มได้แล้วก็ลดลงได้เสมอนะ ทางนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณเป็นหลักนั่นแหละ ใครที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยจะได้รับสิทธินะ สิทธิ์ในการใช้ Pay Later จาก Grab ซึ่งก็ดูได้ไม่ยาก เพราะว่าเขาจะมีปุ่มมานั่นแหละให้คุณได้กดสมัคร แต่หากว่ามันไม่มีแสดงอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยยังไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเอง ใครที่มีปุ่มให้สมัครแล้ว ใครอยากจะสมัครแล้วเนี่ยอยากให้คุณตามมานะ คลิกไปที่ไอคอน Pay Later ตรงนี้ได้เลย กดคลิกไปที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งาน คุณก็ไปยืนยันตัวตนกับ Grab ให้เรียบร้อย ไปผูกบัตรเดบิต หรือไม่ก็บัตรเครดิตให้เรียบร้อยด้วย จากนั้นก็รอการอนุมัติวงเงินนะ แล้วก็เริ่มใช้งาน Grab กันได้เลย ใช้งานได้แบบสบายใจใช้ได้ตามใจเลยจะใช้อะไรก็ใช้ไป แล้วก็ไปจ่ายคืนเนี่ยในเดือนถัดไป และที่ชอบมากๆบอกเลยว่าที่นี่ไม่มีดอกเบี้ยนะ ไม่มีค่าธรรมเนียม แต่ในแอปเนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมของคุณทุกอย่างค่อนข้างสะดวกมาก ใครมีติดเครื่องไว้เนี่ยรับรองว่าอุ่นใจมาก เรียกใช้ได้ตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงด้วย